Hello, my student. How are you today? Today we learn about English book, page sixty-six to sixty-seven, Giving Direction, episode eight วันนี้จะเป็นเรื่องของการบอกทิศทางนะคะ เตรียมหนังสือค่ะ เปิดหน้า หกสิบหก ค่ะลูก ข้อที่ สี่ ค่ะ Look at the map and complete the conversation. ดูจากอะไรคะ แผนที่ แล้วก็มีคำ มีคำว่าอะไรบ้าง อ่ะ มาดูแผนที่ก่อน แผนที่ก็จะประกอบไปด้วย Main Street เส้นนี้ Oak Street เส้นนี้ New Street เส้นนี้ และ New Lane เส้นนี้ สถานที่มีอะไรคะ Sport Center Post Office Bookshop Library Bowling Alley Shopping Center Bank Restaurant Train Station Cinema Swimming Pool Museum Internet Cafe และ Supermarket ตรงนี้เหลืองๆคืออะไร You here you are here นะ อ่ะ ทีนี้ลองดู ทีนี้ก่อนจะลองทำอันนี้นะคะ ก่อนที่จะลองทำอันนี้ เราจะเติมอะไรกับมันดี ก็ต้องดูจากประโยคก่อน ดูคำก่อนค่ะ คำเขามีคำว่าอะไรให้เราบ้าง turn left เลี้ยวซ้าย your left ซ้ายมือของคุณ opposite ตรงกันข้าม on the corner อยู่ที่มุม on และ along ดูประโยคค่ะ A กับ B คุยกัน Excuse me, where is the bank? ถามหาอะไร The bank อืม Excuse me, where is the bank? นี่ปักธงไว้ตรงนี้เลย เดี๋ยวเปลี่ยนสีธงหน่อย Where is the bank? โอ้ยสีธง เอาสีเหลืองเลยไหมคะ อ่า Where is the bank? อยู่นี่ค่ะ แบงค์อยู่นี่ค่ะ Where is the bank? คนนี้ก็จะตอบว่าอะไร It's จุดจุดจุดมันอยู่บนอะไรลูก อยู่บนถนนใช่ไหม อยู่บนถนนชื่อว่า Main Street จะเติมอะไรดีล่ะคะ จากข้างบน อ่า เห็นไหม บนถนน Main Street แล้วข้อสอง The Museum มันอยู่ฝั่งอะไรกับ Museum คะ นี่คือ Museum มันอยู่ฝั่งอะไรกับ Museum คะ รู้แล้วเนาะ เออ เติมเอาเองดีกว่าไหม ต่อไป How do I get there? แล้วฉันจะไปยังไงล่ะในเมื่อฉันยืนอยู่ตรงนี้ นะ พอถามปุ๊บทำยังไง Walk walk ไปตามนี้ เดินไป เดินไปตามนี้ ใช้อะไร ใช้คำว่าอะไร Walk Main Street it's on ถ้าเดินไปตามนี้หันหน้าไปทางนี้มันจะอยู่ทางอะไรคะ อยู่ทางไหน อยู่ทางไหน หันหน้าไปทางนี้ หันหน้าตามลูกศรไป มันอยู่ซ้ายหรืออยู่ขวา เห็นไหมคะ ต่อไป and ข้อ A ถามใหม่ and how do I get to the post office แล้วจะไป post office ล่ะ นู่นใช่ไหม post office อยู่นี่ อ่า ใส่ลูกกลมๆเอาไว้ก่อน เราจะมาตรงนี้ เพราะฉะนั้นเดินยังไง you ก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่ใช่ไหมล่ะ you อยู่ตรงนี้ใช่ไหม you ยืนตรงนี้นะ เขาก็บอกว่า walk along Main Street then ไปตามนี้เสร็จแล้วต้องเข้าไปทางนี้ให้ได้อะต้องทำอะไรคะนะมีคำไหนที่ควรจะเติมไหมคะ Then ทำยังไงคะ ที่จะเข้าไปใน Oak Street It is มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงนี้เลย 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 ได้ไหมคะ ได้ไหมลูก อืม นั่นละบอกขนาดนี้น่าจะเติมได้แล้วนะ อ้าว เติมสิคะ เดี๋ยวครูตรวจเลย อ้าว เติมเลย เติมเลย เร็ว เติมได้ไหม รอ รอ ลองเติมก่อนค่ะ อย่าเพิ่งรอครูนะลูก รอก่อน ครูรอเธอ ครูรอเธอ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งใจเย็น เอ้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งใจร้อน อ้าว เร็ว ครูรออยู่ อ่ะ ครูรออยู่ ครูรออยู่ มาอีกแล้ว เสียง เสียงกวนตีน กวนตีน มันดังอย่างนี้ทุกวันเลยแม่ไม่รู้จะเบิ้ลไปอะไรนักหนากับชีวิต คนหนึ่งเติมอะไรลูกอาจจะไปสนใจเขา Excuse me where is the bank It's อะไรคะ อยู่บนถนนเติมคำว่าอะไร เติมคำว่าอะไร มาแล้วหนึ่งคำ เติมคำว่า on ใช่ไหมคะ ถูกไหมลูก อ่ะ ถูกใส่ถูกไป on Main Street แล้วมันอยู่ตรงข้ามกันกับ museum เติมคำว่าอะไรรู้ไหม รู้ไหม เติมคำว่าอะไรคะ โอเค อ่าเร็ว opposite opposite the museum แล้วเขาก็ถามต่อไปว่า how do I get ไปยังไง there ไปที่นั่นได้ยังไง ก็ต้องบอกให้เขาทำไมคะ เดินตามถนนไป เพราะตอนนี้ยืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เดินตาม เดินตามใช้คำว่าอะไร walk along Main Street ถ้าเดินไปตามถนน แบงค์อยู่ซ้ายหรือขวาคะ It's on It's on your left นะ And how do I get to the post office? หลังจากนั้นก็บอกอ๋อแล้วฉันจะไป post office post office อยู่นี่ใช่ไหมลูก อยู่นี่เนาะ เติมยังไงลูก Walk along Main Street then ต้องทำไมก่อนคะ จะเข้าไปทางนี้ต้อง turn left ใช่ไหม ตอบนี้หรือเปล่าคะ It is อะไรเหลืออะไรแล้ว หมดแล้วเหลือสุดท้ายแล้ว on the corner อ่า นี่ละเสร็จเรียบร้อย ถูกไหมคะ ถูกไหม ทำได้นะคะ อ่ะ ทีนี้มาลองดู ครูตั้งไว้ว่า ครูตั้งคำถามใหม่ไว้ว่า ดูนะคะ อ่า เริ่มละ เริ่มละ ทนเอาหน่อยเนาะ จะมีเสียงประหลาดประหลาดลงไปในคลิปบ้างนะคะลูก ครูจะพยายามไม่ให้มันได้ยินเสียง เสียงเบิ้ลรถเนาะ ต่อไป ทบทวน I want to go to the post office อันดับแรกยืนอยู่ตรงนี้จะไป post office then I went อ่ะ then I want to go to the bank ไปแบงค์ด้วยจาก post office ไปนี้มานี้มานี้เสร็จแล้วไปมานี้มานี้มาแบงค์แล้วไงต่อ and supermarket How can I go there? ฉันจะไปยังไง เห็นแผนผังเมื่อกี้ครูวาดไหมคะ อ่า ทีนี้มาลองดู วิธีเขียนบอกทำอย่างนี้ค่ะ อันดับแรก นักเรียนอยู่ตรงนี้ ถ้าจะไป post office จะต้องบอกว่าเดินไปตามถนน Main Street และทำไมคะ เลี้ยวซ้าย ไปตามถนน Oak Street เลี้ยวขวาไปตามถนน อะไรคะ New Lane เจอเลย post office อยู่ที่อะไรลูก มุม เห็นไหม นี่คือวิธีที่หนึ่ง เสร็จแล้วออกจาก post office ต้องทำไมคะ เดินไปตามถนน New Lane แล้วเลี้ยวอะไร เลี้ยวขวามาที่ถนน New Street เดินตรงมา เลี้ยวขวาอีกหนึ่งรอบ มาที่ถนนอะไรคะ Main Street ผ่านอะไร ผ่าน restaurant แล้วก็เจอ เห็นไหม กลับสุดท้ายเลย ออกจากแบงค์ไปไหนคะ เดินไปตามถนนเฉยๆเลย เดินไป เดินไป ผ่านอะไรด้วย ผ่านสี่แยกด้วย แล้วก็อยู่ทางซ้าย ตรงข้ามกับอะไรคะ Bowling Alley อันนี้แหละถึงจะเป็นวิธีการบอกทิศทาง อ่ะ ทีนี้ลองดู ครูเขียนแบบนี้นักเรียนเอาไปใช้ตัวอย่างได้นะคะ First you walk along Main Street At the intersection อันนี้ intersection ครูเพิ่มให้แปลว่า แปลว่าอะไรลูก สี่แยก intersection คือสี่แยกนะคะ At the intersection you turn left to Oak Street ครูบอกว่าอะไร First you walk along Main Street เดินไปตามถนน Main Street. At the intersection you turn left to Oak Street เลี้ยวไปนี่ มานี่แล้วนะ Go straight and turn right ตรงไปแล้วเลี้ยวขวา On the corner you see the post office ถึงแล้วอันดับแรก ต่อไป Leave the post office you walk along New Lane ออกมานี่มาตามถนนเส้นนี้ แล้วทำไมคะ เลี้ยวขวาเป็นอะไร And turn right to New Street. Walk along the street and turn right again เดินตามมาแล้วเลี้ยวอีกรอบหนึ่ง Pass the restaurant. Pass แปลว่าผ่าน ผ่านภัตตาคาร It is a bank เจออะไรแล้วคะทีนี้ bank ต่อไป The last สุดท้ายแหละ You leave the bank ออกจากแบงค์ค่ะ Walk along Main Street past the intersection ข้ามมาอีกค่ะ On the left อยู่ทางซ้ายค่ะ Opposite the bowling alley it's a supermarket เอาเป็นวิธีการในการบอกได้นะคะ นะดูตัวอย่างของครูนะอ่าข้ามและป้ายต่อค่ะ คราวนี้ข้อ ห้า นักเรียนต้องทำแล้วค่ะ Look at the map above แล้วก็พูดอธิบายว่า How do I get to the sport center? เขาเริ่มต้นว่าอะไรคะ Walk along Main Street turn left into Oak Street. It is on your left. แค่นี้ เพราะฉะนั้นครูก็ตั้งคำถามใหม่ว่า How do I get to the cinema? จะไป cinema และ นักเรียนก็เริ่มต้นจาก walk along เพราะตัวเองอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ต้องเดินตามถนนไปก่อนนะคะ ทุกอันเริ่มต้นด้วย walk along อันที่สองบอกว่า How do I get to the library? จะไปห้องสมุด เธอก็ walk along ก่อนแล้วก็เลี้ยว แล้วก็เลี้ยว แล้วก็ปุ๊บ นี่เห็นไหม ถ้า cinema ตรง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 เจอ ต่อไป How do I get to the train station? ไอ้ง่ายมากเลยเดิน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 ผ่าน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 เจอ How do I get to the museum? ก็เดิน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 ยังไม่ถึง station museum อยู่นี่ และสุดท้ายค่ะ How do I get to the restaurant? ก็อยู่เทือกๆนี้แหละ ลองเขียนให้ครูนะ อันนี้ทำเองนะคะ เดี๋ยวครูเฉลยให้ ต่อไป ข้อ หก ก็เช่นกัน ข้อ หก นักเรียนจะต้องอ่านข้อมูลตรงนี้ก่อน อ่านข้อมูลตรงนี้ก่อน แล้วดูคำศัพท์ที่เขาให้ มี walk in front of on the right main street bank และ along ดูนะ ดูเสร็จแล้วเอาเอา map เนี่ยมาตัวช่วยด้วย เริ่มต้นตรงไหนผ่านตรงไหนแล้วเลือกดูคำศัพท์ว่ามันควรจะอยู่ตรงช่องไหน เอาไปเติมมีทั้งหมดกี่ช่องคะลูก หก ช่อง หก คะแนน โอเคนะ อืมอ้าว เสร็จแล้วข้อที่ เจ็ด ข้อที่ เจ็ด เอ่อ look at the map, write instruction to get to the museum. จะไป museum ข้อ เจ็ด เดี๋ยวครูเขียนให้ดูดีไหมคะ แล้วต่อไปครูจะทำแบบนี้เหมือนกันให้นักเรียนเขียนทิศทางเองแล้วนะ อันนี้ครูจะทำให้ดูก่อนนะคะ อันนี้ไม่ใช่งานนะ งานหนูมีแค่สองแผ่นนั้นพอละ Look at the map above. Write instruction แปลว่าคำแนะนำ to get to the museum จะไป museum ไม่ได้บอกเลยว่าเราอยู่ตรงไหน แต่เราจะต้องอ่านและหาให้เจอว่าเราอยู่ตรงไหน ดูนะ To get to the museum, take a number twelve bus on Main Street. ขึ้นรถบัสบน Main Street อ้าว มันก็จะมีที่ที่ขึ้นรถอยู่ หนึ่ง จุด สอง จุด สาม จุด ตรงไหนล่ะ อ่านต่อไปค่ะ The bus stop is next to the sport center. ไหนคะ Sport Center แสดงว่าเราจะต้องขึ้นรถตรงนี้ ใช่หรือไม่คะ นี่เจอจุดขึ้นรถแล้วค่ะ เจอแล้ว ขึ้นรถตรงนี้ค่ะ I'm here. โอเค เสร็จแล้วทำยังไง The bus take you along Main Street and turn left. รถก็จะพามาทางนี้ แล้วเลี้ยวซ้าย เขาจะให้ไปไหนนะคะ เออ and turn left นะคะ เสร็จแล้วก็ต้องบอกเขาว่างว่าอะไร รถจะพาไปบนถนน East Street ก็เป็นเลียนแบบเขาเลยค่ะ The bus อะไรคะ The bus take you อ่า นักเรียนก็ต่อใหม่ The bus take you along ถนนชื่ออะไรฉันล่ะ East อะไรคะ East Street อ่ะไปที่ East Street and แล้วหยุดตรงไหน Stop at the ตรงนี้เรียกว่าอะไรล่ะ the อะไรคะ bus stop at the bus stop หยุดแล้วยังไงต่อคะ มันยังไม่ถึงอ่ะ museum อยู่ไหนลูก museum นี่อยู่นี่ museum อยู่นี่ มันยังไม่ถึง นักเรียนต้องทำไมคะ เดินตามถนนไปอีกก่อนใช่ไหม แล้วค่อยข้ามนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องบอกว่าอะไรคะ walk along the street to the aquarium ไปที่ aquarium เดินไปทำไมที่ aquarium เพราะเราจะข้ามไปใช่ไหม อืม walk along the street to the aquarium then อุยโทษโทษโทษไม่แกะประหลาดไม่แกะ then หลังจากนั้นทำยังไงต่อ cross to the cross to the museum. It opposite อีกแล้วค่ะครูทำหายอีกแล้วทำหายอีกแล้ว It opposite อะไรคะ It opposite the aquarium แค่นี้เอง เห็นไหม ก็กลายเป็นอะไรคะ To get to the museum, take a number twelve bus on Main Street. The bus stop is next to the Sport Center. ขึ้นรถตรงนี้ แล้วรถมันก็ทำไมคะ The bus take you along Main Street and turn left. พอเลี้ยวเสร็จทำไม The bus take you along East Street. รถก็พาไปที่ถนนอะไรคะ East Street and stop at the bus stop พอเจอ bus stop ปุ๊บหยุดตรงนี้เลย ใช่ไหม แล้วเราต้องเดินต่ออีกนิดนึง เราถึงจะไปข้ามถนน then uh, walk along the street to the aquarium เดินไปอีกค่ะ แล้วก็ทำไม then cross the road ข้ามไป cross to the museum is opposite the aquarium เห็นไหม อันนี้ทำให้ดูเพราะอะไร เดี๋ยวคราวหน้านักเรียนต้องทำไมเอง giving direction อ่ะ อันนี้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ดูเป็นตัวอย่าง ใครจะฝึกเขียนอันนี้ก่อนก็ได้นะ ลองฝึกเขียนนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าจะต้องให้นักเรียนทำแน่ๆเลย ก็จะมีแผนผังมาทบทวนให้อีกหนึ่งครั้งก่อนที่จะรีวิวกัน โอเคนะคะ อ้าว กลับไปทำงานให้เสร็จก่อน เดี๋ยวครูเฉลยค่ะ งานคือหน้าไหนคะ หน้านี้ นะ หกคะแนน หน้านี้ หน้านี้ครูจะให้ข้อละสองคะแนนนะคะ ทั้งหมดสิบเลยนะลูก เพราะมันอธิบาย สองจุดให้ข้อละสองเลย อ้าว หมดได้ยัง มีสองใบใช่ไหม การบ้านมีสองใบ สิบกับหก เดี๋ยวจะเฉลยให้ค่ะ ลงมือทำงานค่ะลูกค่ะ